เอาละครับ ดูกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาเริ่มเลยดีกว่าครับ
ครับผม
อันดับแรกเราจะตีน้ำสลัด
ครับ
โดยการที่ผมจะต้องแยกไข่
แยกไข่ขาวจากไข่แดง
อืม
แยกไข่
โอ้โห อ่าเอาไหมครับ
พี่อาจจะไม่เคยทำนะวิธีการแยกไข่
นี่ต้องหมุนไปหมุนมา
นะ
สลับสลับ
เฮ้ยไม่ใช่งั้น
ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้น
โอ้เอาตั้งฮาเลยนะเนี่ย
อ่า
ออฟ เอ เอฟ หรือออฟชวนชื่นเนี่ย
ออฟชวนหิวครับผม
โอเค
เราก็จะได้ไข่แดง
อืม
ไข่ขาวทำอะไร
ทิ้ง
ใส่ถุง
เอาพี่แทนกลับบ้าน
กลับบ้าน โอเคได้
ตามเดิม เดี๋ยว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 
อ่า มา
ใช้ฟองเดียวเองเหรอ
ใช้ฟองเดียวครับผม
อ๋อโอเค
เท่านั้นแหละ
ครับ
ตี
ไข่แดงนะครับ
ตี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 โอ้ยมือมือจังเลยอ่ะ
จะให้นวดมือหรือจะให้ตัวตีแทน
โอ้ยมือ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 ไม่ไหวแล้ว
นะครับ ใส่แล้วต่อนี้ฮะ
อ่า แล้วก็ใส่มัสตาร์ดครับ
ครับผม อันนี้เป็นมัสตาร์ดแบบไหนฮะ
หืม
อันนี้เป็น
ดีจอนหรือมีแบบ
เอ่ออันนี้ของเนี่ยแม่ประนอม
แม่
ร้านไทยแม่ประนอม
แม่สีเรือนครับอ่ะ
กำลังดังเลยนะ ต่อไปครับ
ต่อไปกระเทียมแต่ว่าเดี๋ยวผมขอ
สับก่อนไหมฮะ
พื้นที่นิดนึง อ่ะมากระชับพื้นที่ได้ครับ
เอามาครับอะไรครับ
โอ้ระวัง
เฉาะครับเฉาะ
กี่กีบดีฮะ
กีบเดียวพอครับกีบเดียวก็เมื่อยนะขั้นตอนนี้คือเราจะต้องทำให้มันเป็นแบบละเอียดมากๆเป็นครีมเลยฮะ
อ๋อ เสียวมือแทนเสียวมือแทนเสียวมือแทน
ยังอยู่ครบ
มีเทคนิคการสับกระเทียมไหมพี่มือไม่เหม็นไหม
มีไหมครับ
ครับมีไหม
ก็คือว่าเราสับเสร็จใช่ไหมครับ
ครับ
เราจะมีผลิตภัณฑ์ล้างมือที่ไม่ให้กลิ่นกระเทียมเนี่ยติดมือ
อ๋อ
คุณมีเหรอคุณพูดเหมือนคุณมีเลยนะทำกระเทียมไม่เหม็นนะใส่ถุงมือไหม
ไม่รู้ไง
อันนั้นแหละคือเทคนิค โอ้นี่นานหน่อยนะ นี่ต้องตีแรงๆเลยนะให้มันฟูเลยนะ นะ
มีอยู่แค่ครึ่งฟอง
จริงๆจริงๆ
มีอยู่มีอยู่มีฟองมีอยู่ไม่ถึงฟอง
ไข่มีอยู่ครึ่งฟอง จะตียังไงให้ฟู
เดี๋ยวผมตีให้ดูเทคนิคตีไข่นี่ขอให้ดู
เออ เอออยากดูอยากดู
อ่ะอยากดูใช่ไหมครับ
ครับผม
เออ
โอ้ยเมื่อยมือเมื่อยมือ
เอาเอาให้จาก เอาให้ฟูจากนี่ถึงนี่เลยนะ
โอ้ยอันนั้นเยอะมันเยอะไป
เออ
เอาไงเนี่ย
เอาละครับใส่เลยกระเทียม
ดูครับ มาแล้ว
มันต้องละเอียดเลยครับอันนี้เราใช้แบบว่า กดไปกับเขียงเลย
อืมอย่ากดนิ้วไปเลยนะ
อ่ะ อ่ะ รีดมันไป อืม
ไปดูดีนะใช้ได้นะกลิ่นออกเลยนะ
อืม เอาเฮ้ยกระเทียมหาย
อยู่นี่ฮะ
อ๋อ
เล่นมุกด้วยเอา
อ๋อ
ดีนะแทนช่วยแก้เร็วเหมือนกันนะเนี่ย
โอเค
ผมมาโตคนเดียว
เฮ้ย
ทำพิธีกรคนเดียว
ดูดีมากอันเนี้ย หายไปแล้วจริงๆนะ
อืม ป้า แล้วก็ อันนี้อะไรครับเนี่ย
ทำหกฮะ
อ๋อ ผมนึกว่าเป็นเป็นสูตร
โอ้
ต่อ
อ่ะต่อครับ
ต่อเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
แองโชวี
แอนโชวีนี่นี่คืออะไรฮะ
เป็นปลาที่เขาดองเอาไว้อะ
ปลาร้าฝรั่ง
อืมปลาเค็ม
ปลาร้า
แหละนะ
ปลาเค็ม
กลิ่นมันจะแรงๆหน่อย
เยอะไหมอันนี้เยอะไหมฮะ
แล้วแต่พี่อะ
ครับ
เอาแซ่บไหม
แอนโชวีนี่แซ่บเหรอฮะ
นิดนึงนิดนึง
โอ้โหโหโหเยอะเหมือนกันนะนะ
เอาพี่บอกให้ทำเยอะๆนะ
โอเคโอเค
caper ครับ
ต่อไปครับ
Caper นี่คืออะไรฮะ
เป็นเมล็ด
ทานตะวัน
เอ่อ ที่เอาเราเอามาดองเมล็ดทานตะวัน ใช่ไหมฮะ
อันนี้เรา
ไม่ใช่ครับพี่
ตะขบอะครับตะขบเมืองไทย
อันนั้นทานตะวันที่นกแก้วกินครับผม
โอเค
ต่อไป ต่อไปเป็น
น้ำส้มสายชูไหม
น้ำส้มไม่ใช่หรือเปล่า
vinegar นะฮะ
เป็นเป็นน้ำส้มสายชู
White wine vinegar อ๋อ
White wine vinegar ต่อไปนะครับน้ำส้มสายชู
มี
ต่อไปนะครับ White wine vinegar
ครับใส่ใส่อีกครับ
ฮะ
โอ้โห
ใส่ใส่เยอะเหมือนกันเนี่ย
นิดนิดหน่อยนิดหน่อย
ใส่ไป
ได้ใช้ได้
และก็
น้ำมันมะกอกนะ
ถูกครับแต่ว่าเทคนิคในการตีครับเดี๋ยวพี่มันจะต้องค่อยๆหยอด
ใช่ครับเดี๋ยวผมหยอดให้
อ่า
อย่านอนนะนะ
พี่แดงเคยทำไหม
ไปทำครับ
น้ำสลัด
ไอ้นอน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 
เฮ้ยพี่แดงเคยทำเหรอ
ไปทำครับ
อ้าวอุ้ยงี้ผมก็ไม่ต้องทำสิ
ต้องให้พักแล้วก็ใส่อีก
ไปรอรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงยังไม่พักเลย
แล้ว
เอายัง เอายังไง
ไว้นิดนึงแล้วกัน
ฮะ
นิดนึงถ้าโตคิวอีกนิดนึง โอเคครับ
กลับไป
นี่
ดูดีนะดูดี
อีกครับอีกครับอีกครับ
อีกครับ
ได้อีกเยอะเลยครับ
ได้เยอะเลยครับ
ครับ แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยนะครับ ชอบเผ็ดก็ใส่
เริ่มขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วนะ
พี่พี่พี่แทน
ขึ้นแล้วนะ
พี่แทนครับ
เริ่มขึ้นแล้วนะเริ่มขึ้นแล้ว
ครับผม
ถามหน่อย
ครับผมถามว่า
พี่คบกับพี่ Cotto มากี่ปีแล้วครับ
คบแบบฐานะอะไรครับ
เพื่อนนะครับ
อ๋อก็
อ๋อมีฐานะอื่นด้วยเหรอ
จริงๆแต่ Cotto ไม่ได้เป็นเพื่อนกันมาก่อนนะครับจริงๆแล้ว
อ๋อ
จริงๆเขาเป็นรุ่นพี่ผมประมาณห้าปีอะครับแทน
ไม่ใช่แล้ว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 
ครับ
ก็จริงๆเราเป็นเหมือนเรามาเจอกันเพราะว่าอยากทำเพลงอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
เราก็เลยร้องเพลงไม่เก่งก็เลยต้องหาคนร้องเพลงเก่งมานะฮะ
อุ้ยร้องเพลงดีนะ
ใช่แล้วแล้วก็
เออร้องเพลงดี
Cotto แต่ก่อนเขาอยู่วง วงเจฟเซตเตอร์
อืม
นี่แล้วก็
โดนขับไล่
โดนขับไล่ออกมา
ทำไมครับติดหนี้เขาไว้หรือว่าอะไร
ก็เลย นี่เขาไว้ครับก็เลยก็เลยเอ๊ะเดี๋ยวลองมาลองทำเพลงกันดูอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ครับ
นั่นแหละครับก็เลย
ได้มาเป็น
ก็เลยได้มาเป็น Lipta ประมาณหกปีแล้ว
อ๋อ
เฮ้ยเยอะเหมือนกันนะ
หกปี
เดี๋ยวนะ
ปีนี้แทงก็สามสิบไปดิ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
แต่งแต่งเมื่อไหร่พี่ ได้ได้สร้างเรือนหอไหม
ยังเลยยังรอก่อน
เอาเพื่อนกันครับ
โอ้ แล้วเพื่อนเพื่อนพี่
แต่งแล้วเดี๋ยวแจกการ์ดนะ
อ้าวโอเคขอบคุณมาก
โอ้ไม่เลิกเลย
หกปีที่คบมานี่พี่เขายืนดูแบบนี้อย่างเดียวเลยหรือเปล่า
ครับผม ก็บ้าง
อู้มาตลอดนะครับอู้มาตลอดตลอดทั้งชีวิตการทำงาน
แต่ไม่เป็นไรพี่ ผมได้ทำเพื่อ
เฮ้ยเฮ้ยดีขึ้นดีขึ้นเยอะ อ๋อ ดีขึ้นมาก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่เมื่อย
ขอขอทีมนวดเลยนะครับเดี๋ยวเสร็จแล้วขอทีมนวดเลยนะครับ
เพราะว่า
ไม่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 
เฮลลงเฮลแลนด์มาเลยนะครับ
คือ เรามีเทคนิคกล้อง
ครับ
อยู่แล้วเราไม่เมื่อยหรอก
แล้วทำไมเส้นเลือดขึ้นเลยเนี่ย
กล้ามขึ้นแล้ว
โอ้โห
มา
อ่าเดี๋ยวต้อง เดี๋ยวต้องเหลืออีกสองเหลืออีกส่วนผสมอีกสองอย่าง
เฮ้ยได้นะเนี่ย
เกลือพริกไทยครับผม มันเริ่มขึ้นรูปเป็นมายองเนสแล้ว เนี่ยถ้าทำแบบนี้ก็สามารถทำทานเองที่บ้านได้นะครับ
อืม
โอ้โห
ฮะ
ใช่ใช่ดูไอเดียดูอยู่ว่า
ต้องเคาะให้มันแตก
อ่า เกลือ เกลือนะครับเกลือ เกลือไปตามด้วย
อ๋อ
พริกไทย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 
ใช่ครับ
ไปเยอะๆหน่อยชอบเผ็ดชอบเผ็ด อ๋อแต่ผมเห็นส่วนผสมอันนี้ผมก็ไม่รู้มาก่อนเลยนะว่าใช้น้ำมันเยอะขนาดนี้เนี่ย
จริงๆส่วนประกอบของมายองเนสเนี่ยก็จะใช้น้ำมันเป็นส่วนใหญ่เป็นส่วนประกอบคือใช้น้ำมันกับไข่แดงนะ
น้ำมัน
น้ำมันไหม้แล้วครับ
น้ำมันไหม้แล้วครับ
เอาออกก่อนครับเอาออกไปเตาหนึ่งโอเค ต่อต่อต่อ
เสร็จแล้ว
ชิมรส เปรี้ยวเปรี้ยวใส่น้ำ
ความสามารถพิเศษจริงเลยนะเนี่ย
เปรี้ยวแล้ว
ถ่ายรูปไปมือหนึ่งมือนึงเล่นบีบีแบบ
เค็มมัน
สุดยอดเลย
อีกแล้วเหรอ
ผมว่าต้องเกลือนิดนึง
อ่า
เอาใส่เลยพี่
ว่า เปรี้ยวอีกนิด
อ่ะเปรี้ยว
เปรี้ยวอีกนิดเปรี้ยวอีกนิดแอนโชวีแรงอยู่แรงแรงอยู่ เปรี้ยวนิดเปรี้ยวนิดเออ โอ้โห นี่เทคนิคกล้องล้วนเลยนะจริงๆไม่ได้ไม่ได้ตีแบบขนาดนี้นะ
อืม
ก็เดี๋ยวเสร็จแล้วก็
อ่ะไปยัง
ค่อยว่ากัน
อ่ะเสร็จแล้ว
แล้ว
โอเคอ่ะรอกล้องแป๊บ
ได้
กล้องเมื่อย